มาถึงคราวกล่องทองแล้วมา สักหน่อยครับสักหน่อยนะ เขาเรียกว่ากล่องทองเอ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยกดกล่องทองครั้งแรกก็สีทองเลยเหรอ เหี้ยเวอร์ไปห้าดาวมาตัวเอ้ย โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็อยู่ในเกม Wuthering Waves อีกแล้วนะครับผมก็ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นคนชอบเกมนี้ด้วยแล้ววันนี้ครับก็ภาพอาจจะกังๆนิดนึงเพราะว่าผมมาเล่นในมือถือนะครับผมเออเพราะว่าไอ้พวกรหัส Gmail ใหม่เนี่ยซึ่งเนี่ยรหัสนี้เป็น Gmail เปล่านะครับผม เออมันแจกสี่สิบเอ้ยยี่สิบลูกแก้วทองแล้วก็สี่สิบลูกแก้วเงินใช่ไหมนะครับผมก็เลยใช้ Gmail เปล่าเนี่ยลองมาเล่นในมือถือดูนะครับภาพก็อาจจะแปลกๆหน่อยไม่สวยมากนะครับ เออแค่แบบว่าอยากจะลองสุ่มดูนะ อุ๊ยม่วงนะ ก็ไม่มีอะไรครับผมรู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่า ค่อนข้างเกลือนะครับเกมนี้
Oh,
นะ อุ๊ย
oh, time for another afternoon consultation, I see.
นี่ หมิ่นไม่ได้เลยไง หมิ่นไม่ได้เลยห
What's on
มิ่นปุ๊บตัวละครออกปั๊บไง เออ ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ย ที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือผมจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับเพราะว่าโทรศัพท์อ่ะมันมีเอ่อสายเสียบช่อง ช่องเสียงอ่ะแค่ช่องเดียวนึกออกปะแล้วผมต้องเลือกเสียบไมค์เพื่อที่จะได้พูดนึกออกไหม แต่ว่าผมจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่มีเออเขาเรียกไม่มีหัวแปลงนะ ก็ตามนั้นนะครับ เนี่ยถ้าแบบว่าเปิดได้ตัวดีๆแล้วแบบ ผมแบบดีใจโทรศัพท์หลุดมือเนี่ยเสียงหลุดไปก็ ก็ก็เรียบร้อยครับเออก็แค่นั้นแหละ นะให้ให้รู้ไว้นะณจุดจุดนี้นะครับผม
Chisa, Ally of Justice at your service.
<laughs> โอเคตัวละคร อันนี้เป็นตัวที่เพื่อนผมเนี่ยได้บ่อยที่สุดนะ เพราะมันเป็นตัวตัวตัวฟรีอะพูดง่ายๆตัวฟรีเลย นะ ไม่มีอะไร อันนี้ก็แบบว่าบัตรบัตรแจกนะทุกคนอันนี้ไม่มีอะไรบัตรแจกนะครับ อืม ผมว่า แล้วก็กดต่อเลยนะถ้ามันได้มันก็ได้เองอะแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ก็เนี่ยมันก็แสงเนี่ย นะมันก็ไม่ทองอะ <laughs> เออถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้อะเออนะ ผมก็ค่อนข้างรู้ชะตากรรมนะครับว่ามันเกลือ นะ อุ้ย
Whether you need help
อุ้ย
working out or maintaining your health,
ไซตามะ เพราะอะไรเพราะ มันใช้หมัดตอนเนี้ยหมัดสายฟ้านะ
feel free to come by my gym. We welcome all visitors.
เออ ของม่วงสองชิ้นก็ ก็ใช้ได้แต่ไม่ถึงกับดีมากครับผมเออ ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะ อืมใช้ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ โอเค เปิดแบบต่อเนื่องเลยนะ นี่ เฮ้ยเราเราม่วงกี่รอบนะเพื่อนม่วงสี่รอบใช่ปะคนดู โอเค แปลว่าเปิดเปิดในมือถือเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ละนะ การเปิดในมือถือนั้น ไม่ใช่ลาภอันประเสริฐ โอเค โอ้ดาวม่วงทำไม attack ยี่สิบเจ็ดอ่ะน้อยจัง ให้ตายเหอะ มาถึงคราวกล่องทองแล้วมา สักหน่อยครับสักหน่อยนะ เขาเรียกว่ากล่องทองเอ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยกดกล่องทองครั้งแรกก็สีทองเลยเหรอ เหี้ยเวอร์ไปห้าดาวมาตัวเอ้ย
I have never regretted to brave the long night.
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยังไม่ถึงการันตีเลยกูกูเปิดครั้งแรกเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮัลโหล เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนี้เวอร์จริงเฮ้ยอันอันเนี้ยแคปแคปส่งอายุธแล้วกูแคปส่งอายุธไง ฮะเดี๋ยวส่งไอ้น็อตส่งพี่หมิงด้วย แค่นั้นแหละ นะให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า งง เฮ้ยอันอันนี้มันมันไม่ใช่แล้วมันยังไม่ทันการันตีเลย คือมันไม่ไม่การันอะไรทั้งนั้นอะแต่มันเป็นการเปิดครั้งแรกไง เปิดครั้งแรกก็ได้แล้วอะ เออผมผมเลย เอออะไรวะอะไรก็ไม่รู้อะเอาแต่ทองอีกรอบ <laughs> แต่ทองอีกรอบไหมฮะ ก็มาดิฮะก็สีทองอีกรอบอะ ฮะ ฮะ ยังไงกันไกลไข่พ่อไหมไข่สองพันสิบห้าสิบหรือเปล่าหรือไงฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บ เฮ้ยเก็บขวดก่อน อ๋อพี่สิงโตผมได้แล้ว ตัวนี้อยู่รหัสหลักผมเองตัวนี้ผมได้แล้วผมได้แล้ว อะไรอ่ะ แม่ง รหัสหลักเปิดแล้วเปิดอีกอะไรอ่ะเป็นรหัสไก่แล้ว ออกตัวแรกเลย งง คลิปนี้กูโดน dislike อีกวะเนี่ยข้อหาหมันไส้อะไรเงี้ยเออ อุ้ยเวอร์จริงเวอร์จริง อันเนี้ย เฮ้ย บ้าหรือเปล่า เหี้ย บ้าบอคอหอยพอกมากอะจริง อืมดาบเดิมเลยหนามม่วงไม่เป็นไรตอนนี้ออกอะไรก็ได้แล้วเพราะกูได้พระเอกมาแล้วอะกูได้ตัวมังกรมาแล้ว แล้วออกของอากาศก็ออกไปนะ เออ ไม่อะไรมาก ผมชิว ส่วนห้าตัวนี้มันยังเหลืออีกเวลาอีกตั้งปีหนึ่งอะค่อยเลือกก็ได้ผมก็ อ่ะผมก็ยังชิลผมยังไม่เลือกแล้วกัน นะ ตัวอีหัวทองนี่ก็ น้องหัวทองเนี่ยหิวแรงมากนะเอาจริง อืม คือ มันคล้ายๆฮิวน้ำแข็งเว้ยแต่ว่าหัวทองดีกว่าใช่ เพอเพอดีกว่าไอ้นี่อีกมั้งเนี่ย ไอ้ตัวแรกอะผู้หญิงคนแรกอะ มันให้เกาะก็จริงเว้ยแต่ว่ามันแอบมีเงื่อนไขอยู่นะก็คือแบบมันมันต้องตีเอาเอาเลือดอะนึกออกปะ แต่ว่าหัวทองคือแบบน้องเขาฮิวให้เลยอะเต็มหลอดอะนึกออกปะ เออมันค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนเผื่อเราอนาคตเราเปิดได้ เออใช่ เออ มามามา มันก็ถ้าเปิดได้มันก็ต้องเอาทีมอะเอาต้องเข้าเข้าทีมอะครับผม เออ นะ ว่าให้พี่แกเป็นที่หนึ่งเลยนะ
The battlefield is dynamic. Do not let your guard down.
เปิดได้ของดีก็ ก็ต้องเป็นที่หนึ่งอะ เออ
Where are you going?
นี่
Count me in.
ที่สองก็น้องเสือที่สามก็ตัวฮิวก็ประมาณนี้พระเอกก็ พระเอกก็ส่วนพระเอกไงพระเอกค่อยมาทีหลังนะ เหมือนหนังไทยอะตำรวจตำรวจมาทีหลังอะ เฮ้ย ได้จริงๆอะเนี่ยผมได้จริงๆทุกคน อะไรก็ไม่รู้อะแต่ได้มาแล้ว ดวงอะไรเนี่ย ถ้าบวกกับสอง สองหรือสามคลิปที่แล้วขอโทษนะจำไม่ได้ มันผมผมเปิดได้ตัวหนึ่งแล้วนะมาคลิปนี้ก็เปิดได้อีกตัวหนึ่งว่ากูโดนแน่เลย กูโดน dislike เนี่ย <laughs> ข้อหามันไส้นะ เท่ากับว่าผมเปิดมังกรได้สองตัวแล้วนะแต่ว่าอยู่คนละรหัสตอนเนี้ย ก็แอบ เอ้ย ทำไมมันมาอยู่รหัสไก่ล่ะทำไมมันไม่ไปอยู่รหัส ดีๆนะ เออ มาแล้วผมก็ว้ามาบนหลังคาไงผมเชื่อว่าการที่เราอยู่บนจุดสูงสุดนั้นเนี่ย มันทำให้เราได้ของที่อยู่บนจุดสูงสุดเหมือนกันนะครับ นะ นะตะกะอะไรไม่รู้นะ นะ แค่ พันหกร้อยเพชรจัดไป แลกกับสิบลูกแก้วทองคำ โอ้โห มันแสงของความเกลือเนี่ย น้อง แสงของความเกลือจริงๆนะ อือหือ แต่ผมบอกเลยนะคลิปนี้คุ้มคลิปนี้ผมคุ้มละนะ เออแค่นั้นแหละ ต้องอะไรมากมายท่านผู้ชม แล้วก็ ปั่นปั่นจักรยานมา โอ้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  นี่ฮะการเล่นในมือถือครั้งแรกนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ทั้งเรื่อง frame rate แล้วก็กราฟิกแล้วก็บวกกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับหลายๆอย่าง ที่มันไม่เอื้ออำนวยเท่าคอม ก็เนี่ยสภาพมันก็จะ ทุลักทุเลทุเรศทุลังนิดนึงนะครับ นะ เนี่ย คือ ฮิวของน้องน้ำแข็งอะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าน้องน้ำแข็งมันก็มันกดตัว E ใช่ไหม แล้วก็ฮิวขึ้นมา ฮิวตัว E ของน้อง รู้สึกจะพันกว่าปะ ถ้าจำไม่ผิด พันเท่าไหร่พันสาม เอ้ยหรือ ulti ว่าพันสาม skill E เจ็ดร้อย ulti น่าจะพันสามแต่ว่าน้องหัวทองเนี่ย เขาเขาฮิวแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะทุกคน เออ หมายถึงว่าฮิวแรงอะเลือดเต็มหลอดอะมันฮิวแรงกว่าตัวน้ำแข็งอีกอะ อืม นะ ตัวละครผมไม่ค่อยสนใจนะผม ผมคิดว่าผมผมมีทีมหลักที่ดีแล้ว ผมก็อยากได้อาวุธตอนเนี้ยแต่ว่าเกลือไง
Whether you need help with working out or maintaining your health,
เออ ฮะ กล่องอาวุธอะไรทำไมได้ตัวละคร
feel free to come by my gym.
อะไรอ่ะงง นะท่านผู้ชมงงผมก็งง ตั้งชื่อคลิปว่าอะไร มังกร ตัวที่สอง